หวัดดีเจ้ากู้คน มาพบกับช่องสามพี่น้องแชนแนลแหมแล้วเน่อเจ้า นี่เจ้า จะปากู้คนมาดูบรรยากาศบ้านๆ เน่อเจ้า นี่เจ้า 1 วันมี 3 ฤดูเลยเน่อเจ้า นี่บรรยากาศต๋อนเจ๊าเน่อเจ้า เมื่อเจ๊าบรรยากาศก็ดี อากาศก็ดีเน่อเจ้า ต๋อนเจ๊ายังเย็นสบายอยู่เน่อเจ้า บรรยากาศดี อากาศดีเน่อเจ้า พอตกแม่ตอนมานี่เลยเจ้า อย่างฮ้อนเลยเจ้า ฮ้อนใบ้ฮ้อนง่าวเลยเจ้า นี่เจ้า ฮ้อน เป๋นช่วงเวลาตี้ดีเน่อเจ้า นี่เจ้า หมู่แมลงหมู่ผึ้งหยังเปิ้นก็ปากั๋นมาเซาะหากิ๋นดอกเกสรดอกไม้กั๋นเน่อเจ้า นี่เจ้า ถ่ายหื้อกู้คนดู อันนี้ผึ้งเปิ้นก็มากิ๋นเกสรดอกลำไยเน่อเจ้า มาจ้วยผสมเกสรดอกลำไยหื้อตวยเน่อเจ้า หมู่ผึ้งบินพื้อๆ ผ้าๆ กั๋นเลยเน่อเจ้า เสียงมีก้าเสียงผึ้งบินเน่อเจ้า แต่ขอบอกว่าฮ้อนใบ้ฮ้อนง่าว ฮ้อนขนาดเลยเน่อเจ้า ช่วงเวลานี้เน่อเจ้า เวลาต๋อนเตี้ยงเน่อเจ้า นี่เจ้า พอตกแม่ค่ำมาประมาณบ่าย 4 โมงนี่เลยเจ้า ตึงฝนตึงลมเจ้า ลมมาอย่างแฮงเลยเน่อเจ้า ลมสักกำฝนก็มาเลยเน่อเจ้า นี่เจ้า นี่ละเจ้า คือ 1 วันมี 3 ฤดูของเอ็งก็บ้านสวนเน่อเจ้า สไตล์บ้านๆ เน่อเจ้า อยู่ร่มเย็นเป๋นสุขเน่อเจ้า นี่เลยเจ้า ตกขนาดเลยเน่อเจ้า ตกดีตกงามแล้วจากนั้นเน่อเจ้า ผ่านไปสักแหมเกิ่งชั่วโมงนี่เจ้า น้ำเริ่มเจิ่งนองเลยเน่อเจ้า ตกขนาดเลยเจ้า ตกมาลืมหูลืมต๋ามืดครึ้มเลยเน่อเจ้า นี่เจ้า นี่เป๋นตี้มาของกำว่า 1 วันมี 3 ฤดูเลยเน่อเจ้า ตึงคนตึงไก่ปากั๋นมาหลบฝนเน่อเจ้า นี่เจ้า บ่ได้ใส่น้ำลำไยจะเป๋นติ๊ดแล้วเจ้ากำนี้เจ้า ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนเลยนะเจ้า จุ่มเย็นเจ้า